ผู้สูงอายุต้องแทรกคิว กระทบกับปัญหาการยืนยันตัวตน คนละครึ่งพลัส ในตรัง ชาวตรังต้องเผชิญกับความท้อถอยในการติดต่อธนาคารกรุงไทยในห้างสรรพสินค้าโรบินสันจังหวัดตรังเพื่อยืนยันตัวตนในโครงการ คนละครึ่งพลัส 2568 แต่พบว่าคิวยาวแน่นทำให้หลายคนต้องกลับบ้านและตั้งใจมารอคิวใหม่ในวันถัดไป เมื่อเวลา 9:40 น.วันที่ 18 ตุลาคมหน้าห้างสรรพสินค้าโรบินสันตรังมีประชาชนรอคิวอย่างเนืองแน่นตั้งแต่ก่อนห้างเปิดในขณะที่ธนาคารกรุงไทยในห้างเต็มไปด้วยผู้สูงอายุที่พยายามยืนยันตัวตนทั้งที่ตู้ ATM และกับเจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อรับสิทธิ์ใช้งานแอปพลิเคชัน เป๋าตังโดยหลายรายเคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในรอบก่อนหน้าแต่เกิดปัญหาเกี่ยวกับการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หรือหมายเลขโทรศัพท์ทำให้ต้องมายืนยันตัวตนใหม่ แต่ความท้าทายคือธนาคารกรุงไทยสาขาดังกล่าวสามารถรับคิวได้เพียง 300 คิวต่อวันเท่านั้นทำให้มีผู้สูงอายุหลายรายต้องกลับบ้านและเตรียมตัวมารอคิวใหม่ในวันถัดไป นางสมจิตอายุ 60 ปีจากอำเภอนายงตรังเผชิญกับปัญหาในการเข้าใช้งานแอป เป๋าตังเนื่องจากลืมรหัสผ่านและกดผิดจนถูกระบบล็อกจึงต้องมายืนรอหน้าตู้ ATM เพื่อสแกนใบหน้ายืนยันตัวตนใหม่แต่ไม่แน่ใจว่าจะสามารถดำเนินการสำเร็จภายในวันนี้หรือไม่ นางสุนันทาเกลี้ยงสงอายุ 55 ปีจากอำเภอย่านตาขาวตรังกล่าวว่าเธอและเพื่อนมารอตั้งแต่ก่อนห้างเปิดแต่คิวก็เต็มไปหมดทั้งคู่มาช่วยญาติผู้สูงอายุในการยืนยันตัวตนเพราะหลายคนประสบปัญหาเกี่ยวกับการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์บ่อยๆโครงการคนละครึ่งพลัสนี้ได้รับการตอบรับว่าเป็นโครงการที่ดีแต่กระบวนการยืนยันตัวตนยังคงซับซ้อนและยุ่งยากสำหรับผู้สูงอายุหลายรายทางนางสุนันทาแนะนำว่า ภาครัฐควรปรับปรุงระบบให้ง่ายต่อการใช้งานเช่นเพิ่มปุ่มเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หรือรหัสผ่านในแอปเองหรือผ่านระบบ THAID เพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถดำเนินการได้ที่บ้านและควรกระจายจุดบริการยืนยันตัวตนไปยังหน่วยงานท้องถิ่นหรือศูนย์ชุมชนเพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุที่มีข้อจำกัดในการเดินทางและลดความแออัดในพื้นที่ธนาคาร แต่ที่น่าสนใจคือการปรับปรุงระบบจะสามารถแก้ปัญหาดังกล่าวได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่หรือว่ามีวิธีอื่นในการช่วยเหลือผู้สูงอายุในการยืนยันตัวตนอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นเลย